สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี ก็เป็น อี พี ที่สี่ ครับสำหรับการตอบคำถามสำหรับกฎกติกาก็จะไม่บรรยายแล้วนะครับ ไปดูกันที่ท้ายคลิปได้นะครับ มาเข้าสู่คำถามเลยนะครับ ส่งประกันสังคมเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ฐานเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลาออกจากงานได้ สาม ปีแล้ว และได้ส่งประกันตนมาแล้ว สาม ปี ก็น่าจะส่งตั้งแต่ออกจากงานมานะครับ สาม ปีแล้ว ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปีควรจะหยุดส่ง ม.39 ดีไหมคะ จะได้เงินบำนาญต่างกันเท่าไหร่ถ้าหยุดส่ง อันนี้ผมอธิบายให้สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ม.39 ก็คือการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ก็คืออันเดียวกันที่บอกว่าประกันตนนะครับเนี่ยน่าจะความหมายเดียวกันนะครับ ประกันตนเอง ส่งเงินสมทบเองนะครับ ที่ต่อเนื่องมาจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็คือนี่แหละ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ คราวนี้มีสิ่งที่ผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในคำถามนี้นะครับ คุณบอกว่าส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แต่ไม่ได้บอกว่าเกินมาเท่าไหร่ก่อนที่จะมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ดังนั้นผมสันนิษฐานนะครับว่าที่คุณบอกว่าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยคงจะหมายความว่าพอคุณถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วคุณออกจากมาตรา สามสิบสาม เลย แล้วคุณก็มาสมัครมาตรา สามสิบเก้า เลย เอาเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ เวลาคำนวณจะได้ง่าย เพราะว่าถ้าเกินมาเนี่ยมันมีผลนะครับ เกินมา สิบสอง เดือนเนี่ยผลในการคำนวณก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับ ดังนั้นคำว่าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยถ้าอยากให้ชัดเจนต้องระบุด้วยว่าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมากี่เดือน หรือว่าจะบวกมาเลยก็ได้นะครับว่าก่อนจะมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า นั้น ส่งในมาตรา สามสิบสาม มากี่เดือน ดังนั้นนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายผมสันนิษฐานว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วคุณหยุดเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่มาตรา สามสิบเก้า เลยไม่ได้ทำงานอีกแล้วนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าคุณออกตอนนั้น ตอนนั้นคุณน่าจะอายุ สี่สิบเก้า นะครับ เพราะบอกบอกว่าตอนนี้ส่งมา สาม ปีอายุ ห้าสิบสอง นะครับ ลบไป สาม ปีก็น่าจะเป็นอายุ สี่สิบเก้า ตอนที่คุณอายุ สี่สิบเก้า นั้นถ้าคุณตัดสินใจออกมาแล้ว แล้วคุณอยู่เฉยๆครับ ไม่ได้ไปสมัครมาตรา สามสิบเก้า รอจนอายุถึงเกณฑ์ที่จะรับบำนาญได้ก็คืออายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ จากการส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดิบพอดี ไม่เกินไม่ขาดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีฐานค่าจ้างไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็จะส่งผลให้ฐานค่าจ้างเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยกเว้นว่า ในช่วง ห้า ปีสุดท้ายนั้นนะคุณเพิ่งจะมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตอนก่อนหยุดมันก็จะไม่ตรงนะครับอันนี้ผมก็สันนิษฐานแล้วแหละว่าคุณคงจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมานานแล้วเกิน ห้า ปีก่อนที่จะออกจากงานแล้วนะครับก็สันนิษฐานเป็นตัวเลขนี้ได้นะครับว่ามีฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันจะส่งผลให้คุณได้รับบำนาญเดือนละ สามพัน บาทนะครับอันนี้คือถ้าคุณหยุดณตอนนั้นแล้วคุณไม่ได้ต่อมานะครับแต่เมื่อคุณตัดสินใจออกมาแล้วคุณอยากได้ความคุ้มครองนะครับผมสันนิษฐานว่าอยากได้ความคุ้มครองก็เลยไปสมัครมาตราสามสิบเก้าแต่คุณคิดอยากจะเปลี่ยนใจมารับบำนาญมันจะทำให้คุณนั้นไม่ได้บำนาญตัวเลขนี้แล้วนะครับตัวเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนื่องจากว่าคุณมาสมัครมาตราสามสิบเก้าทำให้ฐานค่าจ้างในช่วงที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านั้นมีฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับอันนี้คือเลขศูนย์นะครับไม่ใช่เลขหก สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยทำมาทั้งหมด สาม ปีก็เท่ากับว่าณตอนนี้นะครับคุณเป็น สี่พันแปดร้อย บาทมาแล้ว สามสิบหก เดือนนะครับเอาสามคูณสิบสองนะครับหนึ่งปีมีสิบสองเดือนทำมาสามปีก็เป็นสามสิบหกเดือนมันก็ส่งผลให้ฐานค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันเดิมนั้นเหลืออยู่เพียงแค่กี่เดือนครับเวลาคำนวณเนี่ยเขาใช้หกสิบนะครับหกสิบเดือนสุดท้ายดังนั้นหกสิบเดือนสุดท้ายเป็น สี่พันแปดร้อย ไปแล้วสามสิบหกเดือนนะครับก็ทำให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยอ่ามันตัวเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเหลืออยู่แค่ยี่สิบสี่เดือนเท่านั้นนะครับนี่คือณตอนนี้นะครับที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะหยุดตอนนี้ดีไหมหรือว่าจะไปต่อนะครับแต่ที่น่าเสียดายคือคุณน่าจะหยุดตั้งแต่ออกจากมาตราสามสิบสามแล้วไม่น่าต่อมาเลยถ้าจะเอาบำนาญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะต่อเอาความคุ้มครองเนี่ยก็น่าจะลืมเรื่องของบำนาญไปเลยไม่ต้องมาคิดให้กังวลใจนะครับแต่คุณอาจจะคิดอยากจะได้บำนาญขึ้นมาไม่อยากได้ความคุ้มครองแล้วอยากจะสละความคุ้มครองแล้วมันก็จะเป็นดังนี้นะครับ สี่พันแปดร้อย คูณ สามสิบหก ก็จะได้ หนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเหลืออยู่แค่ ยี่สิบสี่ เดือนคูณออกมาก็จะเป็น สามหก ศูนย์ ศูนย์ ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ จริงๆผมไม่ได้คำนวณสดๆนะครับ ผมมีการคำนวณแล้วก็จดมาเบื้องต้นแล้วเวลาที่มาเขียนในคลิปนี้มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ จับเอาสองตัวนี้มาบวกกันแล้วหาร หกสิบ ครับ บวกกันก่อนนะครับ บวกออกมาเป็น ห้า สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ จากนั้นก็เอาตรงนี้แหละครับไปหารด้วย หกสิบ เราก็จะได้ฐานค่าจ้างเฉลี่ยแล้วนะครับ จากเดิมที่มีฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อมาเป็นฐาน สี่พันแปดร้อย บาทอยู่ สามสิบหก เดือน และมีฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลืออยู่ ยี่สิบสี่ เดือน ส่งผลให้ ณ ตอนนี้มีฐานอยู่ที่ แปด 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 ศูนย์ นะครับ นี่คือฐาน ณ ตอนที่ส่งมาแล้ว สาม ปีในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ แต่ในส่วนที่ดูแล้วไม่ค่อยสวยงามเลยนะครับ มันลดลงไปเยอะ มันก็มีส่วนที่เพิ่มเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าลดอย่างเดียว ระยะเวลาเราเพิ่มเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มนะครับ ในตอนที่คุณออกมาที่บอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดี ณ ตอนนั้นเนี่ย ทำไมจึงเป็น สามพัน ก็เพราะว่าเขาเอาเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดีเนี่ย เปอร์เซ็นต์คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน จึงออกมาเป็น สามพัน ครับ แต่เมื่อคุณส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาทุกๆ สิบสอง เดือน เปอร์เซ็นต์จะโตขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับ คุณเกินมา สาม ปีนะครับ ก็ หนึ่งจุดห้าสาม ครั้ง เปอร์เซ็นต์ของคุณก็โตมา สี่จุดห้า ก็เท่ากับว่าณวันนี้ครับ คุณมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อคิดออกมาเป็นบำนาญ คุณจึงมีบำนาญอยู่ที่ สองหนึ่งเจ็ดห้าจุดหก นะครับ สองหนึ่งเจ็ดห้าจุดหก ก็น้อยกว่า สามพัน บาทนะครับ ถ้าคุณหยุดแล้วรออายุ ห้าสิบห้า นะครับ ออกจากมาตรา สามสิบเก้า ณวันที่บอกว่าส่งเกินมา สาม ปีนะครับ แต่ว่าต้อง สาม ปีเป๊ะนะครับ ถ้าขาดไปนิดนึงเนี่ย หรือว่าเกินมาอีกเนี่ย ตัวเลขมันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้แล้ว มันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ก็นับดูดีๆนะครับ ถ้าคุณหยุดเป็นตัวนี้ เดี๋ยวจำตัวเลขนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาจดใส่ไว้ณตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะตอบคำถามของคุณต่อไปอีกนะครับ เหมือนกับว่าคุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะหยุดตอนนี้หรือว่าจะไปต่อนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่หยุดตอนนี้จะไปต่อมันจะต่างกันแค่ไหนใช่ไหมครับ เดี๋ยวคิดให้ดูนะครับ สักครู่ขอลบกระดานก่อนนะครับ ลบกระดานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูต่อนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณบอกว่าคุณอายุ ห้าสิบสอง ใช่ไหมครับ ส่งมาทั้งหมด สาม ปีนะครับ มาตรา สามสิบเก้า มา สาม ปี ก็ทำให้คุณนั้น มีฐานค่าจ้าง ผมเขียนย่อๆว่าฐานนะครับ มีฐานเท่ากับ ที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นี่แหละครับ แปด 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 ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปคูณด้วย เปอร์เซ็นต์ที่มันโตขึ้นมานะครับ ฐานลดแต่เปอร์เซ็นต์โต ยี่สิบสี่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ คุณได้บำนาญเท่ากับตัวนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าคุณจะไปต่อ อีกสักหนึ่งปีนะครับ ห้าสิบสาม หรือจะไปต่อที่ ห้าสิบสี่ ฐานก็จะเปลี่ยนไป อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าคุณไปหยุดตอนที่ส่งเกินมา สี่ ปีก็คือตอนอายุ ห้าสิบสาม เนี่ย ฐานก็จะเหลืออยู่ที่ หกแปดสี่ศูนย์ นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์โตนะครับ เปอร์เซ็นต์จะโตมาเป็น ยี่สิบหก นะครับ โตมาอีก หนึ่งจุดห้า เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อายุ ห้าสิบสี่ ครับ ฐานของคุณจะลดลงไป จะกลายเป็นฐานมาตรา สามสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะไม่เหลือของ มาตรา สามสิบสาม แล้ว เพราะว่า ห้า ปีเต็มแล้วนะครับ เป็น หกสิบ เดือนเต็มๆ ก็จะเป็น สี่พันแปดร้อย นะครับ คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นี้โตตลอดนะครับ โตทุกๆ หนึ่ง ปีอยู่แล้ว เป็น ยี่สิบเจ็ด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมมาเท่ากับให้ดูนะครับว่าออกมาเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าเป็นอายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับ ก็จะ ได้บำนาญอยู่ที่ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ มันจะได้ ดูง่ายนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึง ห้าสิบสาม ปีนะครับ หกพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งเจ็ด เจ็ด แปด จุดสี่ นะครับ อายุ ห้าสิบสี่ นะครับ สี่พันแปดร้อย คูณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็จะได้ หนึ่งสามสองศูนย์ พอดีพอดีเลยนะครับ ก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับว่าจะหยุด ตอนไหนหรือว่าจะไม่หยุดจะไปต่ออย่างไร อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเจ้าตัวนะครับ ผมคงจะชี้นำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับใครที่มีคำถามกฎกติกานะครับก็คือไปตั้งคำถามในอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่คลิปนี้จะเป็นคลิปพื้นที่ในการตั้งคำถามผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้คำบรรยายของคลิปนี้นะครับก็เข้าไปตั้งคำถามกันได้เพื่อผมจะได้นำมาตอบแบบนี้นะครับหรือถ้าท่านถามใต้คลิปนี้ก็ถามได้นะครับแต่บางทีผมอาจจะไม่เห็นเพราะว่าไม่ใช่คลิปที่ผมจะแวะเข้ามาดูเป็นประจำนะครับบางทีพอทำไปแล้วมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยคลิปที่เป็นคลิปเก่าไปแล้วผมก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับสำหรับการคอมเมนต์แต่ถ้าไปคอมเมนต์ ถามณคลิปที่ผมให้ถามโดยเฉพาะผมจะเข้าไปตรวจดูทุกวันนะครับยังไงก็อย่าลืม ไปตั้งคำถามกันนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้ที่สัญลักษณ์ของช่องแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ